บ่แต่ไผ โอ้
ยาสู่
เสียคิวพริกสดนี่เอง
ฮอดบ้าน
ไอ้ยะ
ยามมัน มา
โอ้น่ะ
ให้ปลูกให้สร้างไว้คิดให้ทั่ว
นี่ล่ะครับ ถึงเวลาหน้าน้ำ น้ำก็สิหลายจั่งซี้ล่ะครับ นี่เป็นทางระหว่างบ้านหนองแคนไปบ้าน ขวาว นะครับ ก็สิเห็นได้ว่า น้ำท่วมลึก เนี่ย
น้ำนายัง
รถน้อยก็สัญจร
มีดิน
ไปได้อยู่
สร้างแปลงหากินบ่อึด
แต่ก็ลึกเติบอยู่เด้อครับ ครึ่งล้อพู้นล่ะพู้นไปล่ะ
รถบ่ติดชีวิตบ่วุ่นวาย
โอ้ ไหลท่วมทาง
งามเฮ็ดไปเมื่อยกายกะเซา
โอ้ ข้าวกำลังงามพี่น้อง
เป็นฮอดประธาน
น้ำมาปลาก็หลาย
บริษัท บ่ต้องขัดบ่ต้องแข่งแต่งเองเฮา
ปีนี้น้ำอุดมสมบูรณ์แรง
ลูกจ้างนายจ้างกะเฮาคือเก่า วงประชุมคือพาเขา
ไปเดี๋ยวลองลุยเบิ่ง
รองคอ
พู้นพ่อใหญ่นั่นเลาไปล่ะ โอ้
ยาสุคืนฮอดบ้านยามมัน มา ให้สร้างไว้ คิดให้
โอ้ ตรงนี้มันสิเป็นแบบว่า
หากมือรวย
ทาง ระหว่างการเชื่อมต่อ
ไปสร้าง
ระหว่างดิน เอิ้นหยังเกาะ ดินแดงเนาะ สมัยก่อน ทางสมัยก่อน ขึ้นไปฮอดพู้นก็สิ เป็นทางคอนกรีต นี่นะครับ ฮอดทางคอนกรีตแล้ว แต่ทางคอนกรีตก็ยังท่วมอยู่เด้อพี่น้อง โอ้ บรรยากาศ นี่ล่ะ บ้านเฮา มันก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง หน้าไร่หน้านา หน้าน้ำมา มันก็สิ เบิ่งเขียวขจีแหน่ ว่านี่ แต่พอถึงหน้าแล้งก็แล้งอีหลี น้ำท่วม นี่ขนาดทางคอนกรีตเนาะครับ ทางคอนกรีต เนี่ยก็ยังท่วม
บ่วุ่นวาย งานเฮ็ดไปเมื่อยกายกะเซา
แต่หม้องนี้ก็ท่วมบ่ลึกปานใด
ฮอดประธาน
โอ้
บริษัทบ่ต้องขัดบ่ต้องแข่งแต่งเองเฮา
โอ้ ท่วมโพนพริกเพิ่นหมด
ลูกจ้างนายจ้างกะเฮาคือเก่า วงประชุมคือพาเขา
นี่เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องที่อยู่ใกล้บ้าน มาเบิ่งนะครับ คิดฮอดบรรยากาศจั่งซี้บ่น้อ คนอยู่
ยาสุ
ทางกรุงเทพกรุงไทย
ฮอด
โอ้ หม้องนี้ท่วมยาวเลย
น้ำมันป่า
ไปแล้วครับ รถ
ให้ปล
พี่รถน้องูเพิ่นก็
ก ให้สร้างไว้
เข้านาบ่ได้เนาะ จอดไว้ริมทาง โอ้
ให้ อย่า
หอยเชอรี่ก็มี
รวยจังสิ ไปสร้าง
นี่
ตัว
แล้วสิจอดรถ
แม่และ
จอดรถย่างเบิ่งแล้วกัน ขี่รถมันบ่ได้ฟีล <laughs>
ยาสุคืนฮอดปานยามบ้านปลาย ให้ปลูกให้สร้างไว้คิดให้ทั่ว อย่า ถ้ามือรวยจังสิอวยไปสร้างตัวผู้บ่มี ครอบครัวแม่และพ่อ รอของ หา
โอ้ พู้นเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ เฮ็ดหยังล่ะนั่น ล้างรถ ป๊าดโถ ได้โอกาสล้างรถนะครับพี่น้อง บรรยากาศแบบบ้านๆ เห็นบ่น้ำมันหลากทางเนาะ น้ำมันไหล นี่คือ ให้เบิ่งล่ะ บ่เทียบไผ โอ้ เสี่ยคิวพริกสดนี่เอง ล้างง่ายๆเนาะ ฟรีเบิ่งฟรีเบิ่ง ไอ้ยา เฮ้ย เอาใหม่เบิ่ง เอาใหม่เบิ่งทางนี้ โอ้ น่ะ แน่นอน แน่นอน ล้างล้างล้าง โอ้ย สมัยเด็กน้อยนอนเมบเลยนี่ <laughs> เล่นน้ำเนาะ มาตรฐาน มาตรฐาน โอ้ ย่างมาว่าหั่น กลับไปหารถ โอ้ ลูกปลา ปลา ปลา <laughs> ปลาเพิ่นก็เล่นน้ำเนาะ ช่วงนี้น้ำมาหลาย จั่งใดก็ระวังลูกระวังหลานแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย อย่าปล่อยเด็กน้อยออกมาเล่นน้ำเด้อ น้ำไหลแฮงจนว่าไหลลงนี่ โอ้ ปลา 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 ลูกปลาเต็มเลย ไปดูขยายพันธุ์เขา <laughs> โอ้ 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 <coughs> ฝูงหนึ่ง ฝูงหนึ่ง ปลาหยังนี่ โอ้ ลูกปลาเข็ง ลูกปลาหมอนะครับ มีแต่ลูกปลาหมอ เอาละ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เนาะครับ เมือละ ครับ